เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมโจ๊บนะครับแล้วก็อยู่ในเกมมือถือ CounterSide นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะมาปูพื้นฐาน สาม กันครับซึ่งก็จะมี สาม หัวข้อหลักๆเลยนะครับก็คือในส่วนของการเปิดกาชาปองนะครับหรือระบบกาชาเองแล้วก็ระบบออฟฟิศนะครับหรือว่าระบบบริษัทนะครับแล้วก็ระบบ World นะครับโอเคนะครับสำหรับไอ้เจ้าระบบกาชาเนี่ยระบบการเล่นมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่ว่าผมจะอธิบายไว้เผื่อที่คนไม่เข้าใจจริงๆนะครับใครที่เข้าใจแล้วก็สามารถจะผ่านได้เลยนะครับกดไปที่กาชานะครับ
직무 만족, 외부 평 가 모 두 상승세입니다.
เพื่อนๆจะเห็นว่ากาชาเนี่ยของเกมนี้ก็จะแปลกจากเกมอื่นนะครับซึ่งจะมีการปรับอะไรก็ไม่รู้นะฮะเห็นไหมอย่างเงี้ยซึ่งไอ้ตรงนี้มันเป็นการปรับ
회사 가 성장
rate เห็นไหมครับสังเกตตรง เอส เอส อาร์ นะครับเนี่ยพอผมเพิ่มเงินขึ้นไปปุ๊บก็จะโอกาสจะออกมากขึ้นเป็น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่าซึ่งตรงนี้จะเป็นจำนวนตั๋วที่เราต้องใช้นะครับในการสุ่ม
겠죠?
ซึ่งการที่เรากดอันนี้ เก้าพัน ให้มันเต็มนะครับมันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือเราจะได้สมุดสีเหลืองนี้ด้วยนะครับสมุดสีทองนะครับเป็นแฟ้มสีทองจะเรียกยังไงดีนะครับเป็นแฟ้มสีทองแล้วกันนะครับซึ่งจะได้แฟ้มสีทองนะครับจะได้มากขึ้นอย่างเช่นอันนี้ผมสุ่มกาชาหนึ่งครั้งนะครับด้วยเงิน เก้าพัน ผมจะได้ไอ้เจ้าแฟ้มสีทองทั้งหมดสิบเล่ม
사장 님께서 취임하신 뒤 직무 만족, 외부 평가 모두 상승세입니다.
แต่ว่าถ้าเกิดผมแบบสุ่มแบบ แบบสี่พันห้าร้อย อ่ะ
회사가 성장하려 면
มันจะเหลือแค่หนึ่งเล่ม
앞으로도 힘을
ถามว่าอันไหนมันคุ้มกว่ากันล่ะ <laughs> ซึ่งประโยชน์ของมันก็คือนี่ครับเราสามารถที่จะสะสมไอ้เจ้าแฟ้มสีทองนี้เอาไว้สำหรับการเปิดกาชาแบบการันตีได้ไม่เช่นตัวละครตัวนี้นะครับเป็นการันตีเห็นไหมครับตัวนี้ตัวใหม่นะครับเป็นการันตีตัวนี้เราสามารถจะเอามาแลกได้นะครับโดยการใช้ สามพัน แฟ้มทองนั่นเองนะครับหรือคุณจะสุ่มการันตีตัว เอ เอส อาร์ ก็ได้นะครับอันนี้นะครับก็จะถูกลงมาหน่อยนึงนะครับแต่ว่าจะสุ่ม เอ เอส อาร์ ทุกตัวเลยอันนี้ก็แล้วแต่คุณหรือจะเป็น เอส อาร์ หรืออย่างอื่นก็ได้นะครับก็สามารถที่จะเอามาใช้แลกตรงนี้ได้นะครับโอเคย้อนกลับไปและส่วนต่อไปนะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับนี่เพื่อนจะเห็นว่ามันมีอะไรก็ไม่รู้ให้เราปรับนะครับ
사 장님 께서 취임 하신 뒤 직무 만족, 외부 평가 모두
ซึ่งไอ้ตรงข้างบนเนี่ยมันคือการปรับว่า ให้โอกาสในการออกตัวละครนะครับเป็นคลาสอะไรเป็นประเภทไหนนะครับ
회사 가 성장하 려면 앞으로 도 힘을 내 야겠죠?
อย่างเช่นในเกมนี้ก็จะมีประเภทของตัวละครอยู่ สาม แบบก็คือสายเคาน์เตอร์สาย soldier นะครับแล้วก็สาย mechanic อ่าสามอย่างนะครับซึ่งไอ้เจ้าเนี่ยมันเป็นการปรับเพื่อสุ่มให้มีโอกาสออกตัวละครตรงสายมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่าส่วนในข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นการปรับให้กาชาเนี่ยมีโอกาสที่จะออกตัวละครแบบว่าตรงอาชีพมากขึ้นนะครับเช่นตรงนี้นะครับก็จะมีให้เราปรับตั้งแต่เป็น striker
금요일 오후 에 모 두 회사가 성장하려 면 앞으로도 힘 을 내 야겠죠?
เป็น sniper เป็น ranger เป็น defender นะครับมีหมดเลยนะครับไม่ได้ว่ามีหมดเลยซึ่งเราสามารถที่จะปรับเอาได้นะครับว่าเราอยากจะให้มันออกเป็นสายอะไรมากที่สุดนะครับเอออย่างเช่นยูมินะครับตัวหน้าตู้ตัวนี้เนี่ยผมอยากได้นี่เป็นสาย Defender นะครับก็จะจำเทคเอาไว้นะครับแล้วก็เป็นสายเคาน์เตอร์นั่นเองนะสายเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ
사장 님께 서 취 임하신 뒤 직무 만족, 외부 평가 모두
แม้กาชาเนี่ยเราก็ปรับเป็นว่าเอ้ยให้เป็นสายเคาน์เตอร์นะแล้วก็เป็น Defender นะครับก็จะปรับเอาว่าประมาณนี้ซึ่งมันก็จะมีโอกาสออกตัวละครตรงสายที่เราต้องการมากขึ้นนั่นเองนะครับ
금요일 오 후에 는 지 원자 면 접, 사내 시 찰, 협력사 미 팅이 예 정 되 있습 니다.
ส่วนปุ่มตรงนี้ครับก็เป็นการดู rate นะครับนี่
늦지 않으 시려 면 바쁘게 움직이셔 야겠죠?
ว่าออกตัวไหนมากขึ้นครับ rate up อะไรประมาณนี้นะครับเป็นต้นนะครับหรือถ้าใครอยากจะให้ออกเป็นพวกทหารหรือเป็นพวก mechanic ก็ปรับข้างบนเอาก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบเนาะ ผมก็สุ่มกาชาไปป้างนะครับ ก็เกลือนะครับ จบหัวข้อนี้ไปนะครับ เราไปสู่หัวข้อต่อไปเลยนะครับ หรือคือในส่วนของออฟฟิศนะครับ หรือคือบริษัทนั่นเอง
일찍부터 오셨네 요.
อ่านางคนนี้นะครับ ผมชอบมากเลย คือนางเลขา คือน่ารักมากนะครับ คือโคตรถูกสไตล์เลยนะครับ
근 무 중 엔 어 세 요.
โอเคมาที่เมนูแรกนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ เป็นเมนูสำหรับการอัปเกรดตัวละครของเรานะครับ ซึ่งจะไล่ไปเลยตั้งแต่อันแรก อันแรกนี่คือเอาไว้สำหรับที่จะอัปเกรด stat ของตัวละคร หรือคือแบบว่าเป็นค่าสถานะต่างๆตัวละคร เช่น ผมต้องการที่จะอัพตัวนี้
어머.
อ่า เพื่อจะเห็นว่าแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีค่าสถานะตามนี้นะครับ ไล่ตั้งแต่แบบเลือด พลังโจมตี พลังป้องกัน แล้วก็พวก เอ่อ critical ค่าหลบหลีก หรือว่าค่าทำให้โจมตีแม่นยำขึ้นนะครับ แม่นยำหรือว่าค่าหลบหลีกอะไรเงี้ยนะครับ เป็นต้น ซึ่งมันจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งเกมนี้เราสามารถที่จะอัปเกรดมันได้ให้มันเต็มไปนะครับ นี่ครับ ผมเลือก auto อย่างนี้มาปุ๊บ เห็นปะ เนี่ย มันจะทำการบวกเพิ่มนะครับ แล้วก็บวกไปเลย
조금만 더
ฟึบ
강 해지면
เนี่ย คือถ้ามันเต็ม max แล้วคือมันเต็มนะครับ
그러 면
ซึ่งการจะปลดให้มันแบบมากขึ้น คุณก็ต้องทำเลเวลให้มันมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับ มันก็หลอดนี้ก็จะขยายเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้มันสุดเท่าที่ของมันจะสุดแล้วนะครับ ก็ต้องไปปลดเลเวลให้มากขึ้นกว่านี้ ซึ่งในช่องนี้เราก็จะขยายแล้วก็อัปเกรดได้อีกนะครับ โอเค อันต่อมานะครับ หน้านี้ หน้านี้เป็นในส่วนของการอัปเกรด skill นั่นเองนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับที่ผมอัปเกรดไปนะครับนี่
조 교야, 캐비넷 에 서 그거 꺼내올래?
การอัปเกรดในช่วงของสองเลเวลแรกนะครับ จะเป็นสมุดสีเหลือง แต่ว่าถ้าเป็นเลเวลสี่หรือเลเวลห้าแล้วนะครับ ก็จะอัปเกรดด้วยสมุดสีแดงนะครับ ซึ่งมันก็จะมีความแบบ rare มากกว่าเดิมนะครับ ทำให้การอัปเกรดเนี่ยยากขึ้นนั่นเองนะฮะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องปลด max level ดาวด้วยนะครับ แต่บางตัวก็จะบอกเลยว่า เอ้ย คุณต้องไปปลดดาวก่อนนะ มันถึงจะอัปเกรด skill ถึงขั้นต่อไปได้นะครับ โดยผมจะอัปเกรดเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับยูมินะครับซับยูมิก็ผมทำเลเวลตันที่ ห้าสิบ นะครับ ตอนนี้ก็รอที่จะขยายเลเวลเพิ่มขึ้น แต่ผมเนี่ยจะอัพ skill นะครับ ผมก็จะอัพ skill ไปดูครับ ปึ๊บ โอเค
신기한 훈련법이 군요.
ครั้งต่อไปก็อีกครั้งหนึ่งปึ๊บ เรียบร้อยครับ
신기한 훈련법이군 요.
ผมจะตันได้แค่นี้ แล้วครั้งต่อไปผมจะใช้สมุดเป็นสีแดงนะครับ แต่ว่าเขาจะบอกว่าคุณไม่สามารถอัปเกรดได้แล้วนะ แต่ว่าคุณต้องอัพดาวให้เป็น ห้า ดาวก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเนี่ยเป็นสี่ดาวอยู่ เห็นปะคือมันต้องการ ห้า ดาว ตรงนี้เห็นปะนะครับ ถ้าต่อไปคุณทำเป็น ห้า ดาวปุ๊บ คุณสามารถจะอัปเกรดเพิ่มขึ้นได้ และถ้าคุณทำเป็น หก ดาว คุณก็สามารถอัปเกรดเป็นขั้นสุดท้าย คือเลเวลห้า นั่นเองประมาณนี้นะครับ เอาต่อไปจะเป็นการอัปเกรดดาว อัพดาวขึ้นไปนั่นเองครับนี่ การอัพดาวนี่ไม่ใช่เป็นอะไรที่มันยุ่งยากนะครับ แต่ว่าการหาวัตถุดิบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับสำหรับตัวละครสายเคาน์เตอร์นะครับ ก็จะใช้หินแดงในการอัพนะครับ ก็ตารางการอัพก็จะประมาณนี้ แต่สำหรับตัวละครที่เป็นสายทหารนะครับ หรือว่า soldier นะครับ ก็จะใช้เป็นหินสีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยครับ ในการอัปเกรดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวละครสาย mechanic นะครับ
아,
สายสาย mechanic ก็จะลักษณะอย่างนี้นะฮะ
그 메카 패티 씨는 이런 거 못하지.
เป็นแบบสัญลักษณ์อย่างเงี้ย ซึ่งก็จะใช้เจ้าหินเขียวในการอัปเกรดนะครับ ทีนี้สับตัวละครใน เอส อาร์ นะครับ เพื่อนๆก็จะสังเกตว่าสับการอัปเกรดให้กลายเป็น ห้า ดาวเนี่ย มันจะต้องใช้หินแดงเป็นจำนวนประมาณนี้นะครับ คือ หกสิบ เม็ดนะครับ แล้วก็หินแดงใหญ่นะครับ เป็นจำนวน แปด เม็ดนั่นเอง ซึ่งมันเยอะมากนะครับ กว่าจะฟาร์มมาได้ขนาดนี้นะครับ เรียกได้ว่าฟาร์มยากมากนะฮะ แต่ว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้การใช้หินแดงเนี่ยน้อยลงนะครับ ซึ่งก็คือการใช้ตัวซ้ำนั่นเอง เพียงแค่คุณเปิดให้ได้ตัวละครซ้ำนะครับ ตัวละครซ้ำเอาไปทำอะไร ถ้าหลายคนถามก็จะตรงนี้เลยครับ นี่ คุณก็สามารถที่จะเอาตัวซ้ำเนี่ยมาอัพได้นะครับ นี่ มาช่วยลดค่าทรัพยากรเห็นปะ พอผมใส่ไปปุ๊บ จากเมื่อกี้หกสิบใช่ไหม เหลือสามสิบแล้ว แล้วหินแดงใหญ่จากแปดเหลือสี่ เห็นปะ แต่ถ้าเกิดคุณมีอีกช่องหนึ่งคุณใส่ไปให้ครบช่องนะครับ สองตัว เท่ากับว่าคุณจะเสียแค่เงิน หินแดงคุณไม่ต้องเสียเลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างตัวละครออก้านะครับ ตัวนี้ครับที่เลเวลยี่สิบห้านะครับ ซึ่งการจะปลดสี่ดาวเนี่ยก็ใช้ตัวละครแค่ตัวเดียวนะครับ ในการปลดนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่ใช้ตัวละครปลดคุณก็สามารถใช้หินแดงได้นะครับ นี่ครับที่สิบห้าเม็ดนะครับ แต่ถ้าเกิดผมใช้ตัวละครล่ะ อ่า ดูสิ เป็นไง ปึ๊บ ก็จะหายไป หินแดงก็จะหายไป คุณไม่ต้องใช้หินแดงแล้ว คุณใช้แค่เงินนะครับ กับเลเวลที่มันต้องการ แค่นั้นเอง คุณก็สามารถที่จะอัพเป็นสี่ดาวได้ แต่ผมไม่แนะนำว่าให้คุณเอาตัวละครตัวซ้ำมาปลดใน ใน ใน ในช่วงดาวแรกนะครับ ในช่วงช่องแรก ให้คุณเก็บ เอส อาร์ เอาไว้ปลดในช่วงของช่องสองนะครับ อะไรเงี้ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าการอัพตัวละครในช่วงของดาวแรกเนี่ยครับ มันใช้ทรัพยากรที่ค่อนข้างจะถูกนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ก็ใช้แค่สิบห้าเม็ดเองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าอัพดาวไปถึงดาวดาวขั้นสองแล้วนะครับ มันก็จะใช้ทรัพยากรที่หกสิบเม็ดใช่ไหม อย่างตัวอย่างที่ผมเพิ่งให้ดูไปนะครับ ที่ว่าใช้หินแดงหกสิบเม็ดอะจำได้ไหมนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะทำให้เป็นเลเวลร้อยดูนะฮะ เป็นดาวขั้นสุดท้ายนะครับ เป็นดาวขั้นสามเนี่ย ผมจะบอกว่ามันใช้หินแดงโคตรเยอะนะครับ เนี่ยเห็นปะใช้เป็นร้อยครับ แต่ถ้าคุณมีตัวละครตัวซ้ำเนี่ย คุณสามารถจะเอามาลดทรัพยากรตรงนี้ได้ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้หินแดงลดน้อยลง ใช้ถูกลง แล้วก็อัพดาวให้มันแบบไวขึ้นนะครับ นั่นเอง อ่า ตรงนี้จำไว้ มันใช้เพื่อในการประหยัดนั่นเองในการใช้ทรัพยากร ผมแนะนำว่าให้ใช้ช่วงของดาวขั้นสองหรือดาวขั้นสามนั่นเองนะครับ หลายคนจะงงไหมเนี่ย
예뻐 도 고생 이에 요.
ผมเรียกดาวขั้นสองกับดาวขั้นสามนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าแต่ตัวละครเนี่ยมันเริ่มต้นดาวไม่เท่ากันนะครับ
절
เช่นอันนี้นะฮะ เนี่ย ดาวขั้นแรกก็อันนี้ ดาวขั้นสองก็อันนี้ ดาวขั้นสามก็อันนี้ ซึ่งทุกตัวเนี่ยมันจะสามารถอัพดาวได้ทั้งหมดสามขั้นนะครับ จากที่มันเริ่มต้น ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ โอเค ต่อไปหัวข้อต่อไปนะครับ ก็
아, 저의 따로 덕 들.
มาในส่วนของตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของเกี่ยวกับพวกการคราฟอาวุธ แล้วก็ยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นข้างบนนี้ นี่
안 때리 실래?
ก็อยู่ที่ว่าคุณมีทรัพยากรให้มันอัพหรือเปล่า
일 대 신이에 요.
อันนี้ผมไม่มีนะ ผมทำตัวอย่างให้ดูไม่ได้ ผมใช้หมดแล้วนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ tier สอง tier สามนะครับ แล้วก็มี tier สี่ด้วยนะครับ เห็นปะก็จะมีตั้งแต่อาวุธโจมตีนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ป้องกัน แล้วก็ไอ้นี้ด้วยนะครับ เรียกว่าเป็น accessory แล้วกันนะครับ ผมขอเรียกเป็น accessory นะ เป็นอุปกรณ์เสริมให้กับตัวละครนะครับ เป็นต้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในหัวข้อการ
어머, 재 밌는 놀이 하러 왔어?
อัปเกรด อัปเกรด อ่า อุปกรณ์ของเรานะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมก็จะเอาพวกอุปกรณ์เนี่ยอัปเกรดให้กลายเป็นแบบจากบวกสามกลายเป็นบวกสี่นะครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไปมาที่หัวข้อนี้นะครับ หัวข้อนี้เนี่ยเราจะเรียกกันว่าเป็นในหน้าของการอัปเกรดค่าสถานะของอุปกรณ์ หรือว่าจะเปลี่ยนค่าสถานะก็ได้ เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะอัปเกรดสถานะอันไหนให้มันเต็มร้อยนะครับ นี่เราก็เลือกเอาเลย อยากอัปเกรดนี้ใช่ไหม คุณก็กดไปปั๊บ
어, 이런.
เห็นปะก็จะเพิ่มขึ้น
손이 미끄러졌 네.
แล้วนะครับเป็นต้นนะครับ อันนี้คือการอัปเกรดหน้าอัปเกรดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของอันนี้ อันนี้จะเป็นการเปลี่ยน เปลี่ยนค่าสถานะนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกดดูได้ตรงนี้นะครับ ว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเราไม่ชอบเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยจนกว่าเราจะได้สถานะที่เราต้องการนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีประโยชน์มาก เพราะว่าบางทีเนี่ยเราได้อุปกรณ์ที่มันโคตรดี status โคตรดีนะครับ แล้วก็แบบ tier สูงๆนะครับ แต่ว่าบางทีแบบค่าสถานะพิเศษมันอะมันกากอะงงปะเออ นั่นแหละ คือค่าสถานะมันกากไง มันก็เลยเรียกได้ว่ามัน มันอะไรต้องเปลี่ยนนะครับ อ่า ผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นอาวุธที่ผมไม่ได้ซีเรียสกับมันต่อการเปลี่ยน อันนี้แล้วกันนะครับ ผมก็จะเลือกไปแล้วก็กดเปลี่ยนปุ๊บ หลังจากกดปุ่มสีฟ้าตรงนี้ไปนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า เฮ้ย มันมีอะไรเด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าเป็น status ใหม่นะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ จากอันเก่าที่เป็นอันนี้นะครับ เห็นปะแต่ว่ามันยังไม่เปลี่ยนจนกว่าจะกด confirm ก่อน คือถ้าคุณไม่ชอบ คุณก็กดอีกครั้งก็ได้ ปุ๊บ เนี่ย มันก็เปลี่ยนอีกแล้วนะฮะ กลายเป็นเจ็ดสิบสองนะครับ เปลี่ยนไปอะไรก็ไม่รู้นะครับ เนี่ย คือถ้าเกิดคุณพอใจกับอันนี้ คุณก็โอเค confirm ไปนะครับ มันก็จะถามซ้ำว่า เฮ้ย จะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ผมเปลี่ยนเว้ยปุ๊บ
이제 좀
โอเค เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ อย่างที่เห็นครับ ตรงนี้นะครับ
네 선생 님?
ต่อไปนะครับเรามาที่อู่ต่อเรือนะครับ สำหรับอู่ต่อเรือจะมีเมนูอยู่สองเมนูนะครับ ก็คือเมนูแรก อันนี้เป็นเมนูการ craft เรือนะครับ ซึ่งเราต้องมีวัตถุดิบเพียงพอต่อการ craft นะครับ อย่างเช่นอันนี้เขาจะบอกว่าใช้อะไรบ้างนะครับ ก็ดูตามเลย อันนี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ อ่า skill ของยานแต่ยานก็อย่างที่เห็นนะครับนี่
좌현 칸막이 얇 대 서
เขาก็จะมีบอกไว้นะครับ แต่มันบอก skill ของยานไม่ครบ
선 배님 들 크레인 타고 다니지 말라니 까요.
นะครับเห็นปะ มันโชว์มาแค่สอง skill จริงๆแล้วยานมันจะมี skill แบบ แบบเรียกว่าสาม skill นะครับ อย่างเช่น อ่า ยานลำนี้เป็นยานที่ผมอยากได้มากครับลำนี้นะฮะ เนี่ยครับ มันมีทั้งหมดสาม skill นะครับของยานนะฮะ ซึ่งในหน้าของการสร้างเนี่ยมันไม่แสดงนั่นเอง ซึ่งในหน้านี้เนี่ยมันจะแสดงแค่สองอันนะ เพราะว่าหลังจากที่เรา craft มาแล้วเนี่ย มันจะได้ skill มาแค่นี้นะครับไอ้ skill ที่สามเนี่ยถ้าเราจะปลดเนี่ยเราต้องไปอัปเกรดยานนะครับให้มันปลด skill อันที่สามนะครับอย่างเช่นยานลำนี้ผมยังไม่ได้อัปเกรดจะบอกว่าหลังจากที่เราได้ยานมาแล้วปุ๊บใช่ไหมเราจะได้ skill ใช้งานแค่สอง skill คือ skill passive แล้วก็ skill active หนึ่งนะครับแต่ว่า skill ท่าไม้ตายหรือ active สองเนี่ยผมจะเรียกว่ามันยังไม่ได้จนกว่าเราจะอัปเกรดดาวมันก่อนนะครับมันก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณอัปเกรดดาวขั้นต่อไปเนี่ยคุณจะได้ skill นี้มานะคุณก็ต้องไปหาวัตถุดิบมาแล้วก็มาอัปเกรดมันต่ออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างเช่นยานลำนี้ผมอัปเกรดไปแล้วนะครับเป็นสามดาวเนี่ยเห็นไหมผมก็ได้ skill มาครบแต่ว่าถ้าผมอัปเกรดเป็นสี่ดาวไอ้ skill นี้ของผมเนี่ยมันจะบวกเพิ่มขึ้นจริงๆแล้วกดดูแค่ตรงนี้ก็ได้เนี่ยกดดูที่ skill ปุ๊บมันจะบอกเลยว่าเอ้ยถ้าคุณหนึ่งดาวเนี่ยคุณได้อะไรถ้าคุณทำให้ยานเป็นสองดาวคุณจะได้ skill นี้มานะอ่าแต่ถ้าเกิดอันนี้เป็นสามดาวปุ๊บมันจะบวกความเร็วให้เพิ่มขึ้นเป็นบวกห้านะถ้าเป็นหกดาวก็จะบวกเปอร์เซ็นต์ให้เป็นบวกแปดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับดูง่ายๆตรงนี้เลยต่อมาครับเป็นหัวข้อสุดท้ายสับหัวข้อนี้ผมเรียกว่าเป็นหน้าฝึกหุ่นยนต์นะครับหรือเรียก robot หรือเรียก ซี อี โอ Office ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเรียกมันว่าอะไรดีนะฮะโอเคมันจะมีอยู่สองเมนูนะครับเมนูแรกนี่คือเป็นการผลาญเงินที่ดีมากของเกมนะครับเป็นแหล่งผลาญเงินที่แบบแป๊บเดียวคุณหมดเกลี้ยงนะครับไอ้เมนูนี้เนี่ยมันเอาไว้สำหรับการเพิ่มเลเวลให้กับตัวละครนะครับซึ่งเป็นทางลัดในการเพิ่มเลเวลทำให้เลเวลของคุณเนี่ยพุ่งพรวดไปได้ไวนะครับดีกว่าไปฟาร์มไปตาม map ฟาร์มใน map เนี่ยผมบอกเลยว่าเลเวลมันขึ้นโคตรยากเป็นเกมที่เลเวลใน map เนี่ยขึ้นยากมาก <laughs> นะครับเพราะเลเวลมันมีล่อกันเป็นร้อยนะฮะอะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นยากจริงๆนะครับแต่ว่าวิธีนี้จะช่วยให้คุณเนี่ยลดเวลาในการฟาร์มนะครับอ่าแต่ว่าแลกมาด้วยเงินที่ใช้จ่ายอย่างมหาศาลพร้อมกับคุณจะได้ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นค่าความภักดีนะครับหรือค่าความชอบก็ได้อะแต่อันนี้มันเต็มร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเป็นตัวอย่างตัวอื่นแล้วกันนะที่มันยังไม่เต็มร้อยก็ ตัวอย่างก็จะเป็นเจนตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้ก็เลเวลยังไม่เต็มนะครับแล้วก็ค่าความภักดีก็ยังอยู่ที่แปดสิบนะครับยังไม่เต็มร้อยนะครับผมจะกดอัปเกรดให้ดูนะครับโดยการใช้เงินแต่ครั้งนี้ใช้ที่ สามหมื่นสามพัน นะครับโคตรแพงแล้วก็ใช้เป็นใบสมัครนะครับอันนี้หนึ่งใบโอเคพร้อมหลักการเล่นของหน้านี้นะครับมันจะมีเมนูแบบนี้ขึ้นมานะครับผมจะขออธิบายไล่เรียงเลยแล้วกันสำหรับไอ้เจ้าเมนูนี้เนี่ยถ้าคุณพร้อมใจเสียเงินให้กับมัน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับก็คุณจะอัปเกรดตรงหลอดเนี่ยเห็นปะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยคือเต็มหลอดเลยคือเรียกได้ว่า full อ่ะคือเรียกว่าเต็มอ่ะหรือคือเรียกว่า perfect แล้วกันอ่ะถ้าคุณอยากจะ perfect คุณก็เลือกอันนี้นะครับคุณก็เสียตังค์หน่อยส่วนอันต่อมานะครับที่เห็นว่าเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งมันมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ถูกต้องนะครับประมาณนั้นส่วนต่อไปเนี่ยมันจะเรียกว่าเป็นการจบจบบททดสอบตรงนี้ก็ได้แหละมั้งนะฮะไอ้หน้าแบบนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นหน้าสมัครงานหรือเปล่านะผมรู้สึกว่ามันคุ้นๆเหลือเกินแต่ผมก็ไม่ได้แปลนะว่ามันมันคือการสมัครงานหรือเปล่านะฮะอ่าส่วนตรงนี้ก็คือแบบเรียกว่าจบจบบทสัมภาษณ์จบเออจบบทสัมภาษณ์อะไรนะฮะตามนั้นส่วนตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าใช้ดวงคุณไปเลยนะครับตอบมั่วๆผิดๆถูกๆนะครับใช้ไปเลยนะครับโอเคผมจะลองกดอันนี้ให้ดูแล้วกันนะครับนี่ปุ๊บไปปุ๊บอ่าผมตอบถูกนะครับอันนี้คือถูกต้องนะฮะแหม ถูกต้องปุ๊บเราก็จะได้แบบเรียกว่าหัวใจเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เลเวลที่เพิ่มขึ้นปื๊ดตรงนี้เห็นเมื่อกี้เห็นปะ กดอีกรอบนึงปุ๊บถูกปะอ่า fail นะครับอันนี้ fail ก็ อี พี ขึ้นมาแค่นิดเดียวนะครับแล้วก็ติดลบนะครับกดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ นี่คือการใช้ดวงล้วนๆปะเนี่ยเลเวลก็จะเพิ่มขึ้นปื๊ด อืม นะครับซึ่งถ้าเรากดตรงนี้เนี่ยมันจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่ทำให้ช่องต่อไปของเราเนี่ยถูกต้องนะครับแต่ว่าระหว่างนี้คุณสามารถจะกด full ได้นะคือคุณสามารถจะซื้อเพิ่มอีกสองช่องได้ทำให้ถูกต้องอีกสองช่องได้โดยการเสียเงินอีก ห้าหมื่นหกพัน นะครับ ประมาณนั้น <laughs> นะฮะแต่ซึ่งมันก็จะแพงมากนะครับโอเคทีนี้ผมจะกดตรงนี้แล้วกันปึ๊บ ถูกต้องอีกแล้วนะครับอ่า ก็เล่นกันไม่ยากนะครับก็กดไปสุดเลย ชึบ สุดท้ายคุณจะเสียเงินอยู่แค่ สามหมื่นสามพัน นะครับ ผมคิดว่าใช้วิธีนี้น่าจะ work นะครับเพราะว่าการที่ไปกดช่องอื่นเนี่ยผมว่ามันเปลืองเงินมากไปหน่อยนะผมได้บวกหนึ่งแล้วอืมแล้วก็ อี พี ที่เพิ่มขึ้นนะครับ นี่ครับง่ายๆเล่นเงี้ยง่ายๆเป็นต้นนะฮะแต่ว่าอีกอันนึงเนี่ย ผมจะให้ดู มีอันนึงก็คือไอ้อันที่ว่าจบบททดสอบเลยนะครับ อันเนี้ยปึ๊บ
이런 게 커뮤니 케이션 의 성과라.
นี่ครับสำเร็จนะครับซึ่งเราจะได้ อี พี บวกมาที่ สามพัน นะครับหรือคือมันเป็น อี พี การันตีอยู่แล้วที่ว่ามันให้มาอยู่แล้วนะครับโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับแค่คุณกดเสียตังค์เข้ามาหน้านี้แค่นั้นเองนะฮะแล้วก็มันจะบวกค่าความชอบหรือค่าความภักดีให้อีกบวกสามนะครับคือเรียกได้ว่ามันการันตีให้เลยนั่นเองนะครับแต่ถามว่ามันคุ้มไหมผมมองว่าไม่คุ้มเพราะว่ามันเสียเงินเยอะแต่ว่า อี พี มันแค่บวก สามพัน เองนะครับแต่ว่าถ้าเราลองเล่นสุ่มไปเรื่อยไปเรื่อยเนี่ยบางทีมันบวกได้มากกว่านะครับจะบวก อี พี ได้เยอะกว่าส่วนอันนี้นะครับอันต่อไปส่วนนี้เนี่ยเป็นการปั๊มตานะครับเรียกว่าจ้างคุณนะครับจ้างคุณถาวรอะไรเงี้ยจ้างตัวละครที่ถาวรนะครับประโยชน์ของไอ้ส่วนตรงนี้นะครับซึ่งก็จะต้องใช้เอ่อเขาเรียกว่าใบสมัครงานแบบอันเนี้ยแบบเต็มอัตราซึ่งมีขายในร้านค้าช็อปนะครับราคา
재밌겠 네요.
สี่ร้อยห้าสิบ นะครับโคตรแพง สี่ร้อยห้าสิบ เพชรนะครับต่อหนึ่งใบ นี่นะครับในร้านค้าช็อปมีขายนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรนะครับสามารถที่จะมาซื้อกันได้เลยนะครับถ้ามีนะฮะสำหรับคำถามที่ว่า ไอ้หน้านี้เนี่ยถ้าเราประทับปั๊มตาให้กับตัวละครแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรนะครับอย่างแรกเลยก็คือคุณจะได้ค่า status เพิ่มขึ้นบวก สองเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างนะครับมันจะบวก status ทุกอย่างให้คุณเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นบวกเปอร์เซ็นต์ให้กับการเก็บ อี พี นะครับทำให้การเก็บ อี พี ตามด่านคุณเนี่ยมันบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันได้ไวขึ้นนะครับก็ก็โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดหมูตันแล้วมันก็ไม่ค่อยจะจำเป็นอันต่อไปอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นการปลดเสียงพูดปลดล็อกเสียงพากย์นะครับ ต่อมานะครับเรามาอยู่ที่หัวข้อสุดท้ายเลยนะครับของพื้นฐานสามอันนี้นะครับเรียกว่า World นั่นเองอ่าหน้า World ก็จะประมาณนี้นะครับ คุณสามารถที่จะปลดล็อกช่องพวกนี้ได้นะครับ โดยการใช้เพชร หรือว่าจะใช้เงินก็ได้ แต่ว่าคุณต้องรอให้เลเวลมันถึงก่อน คุณสามารถปลดช่องอันต่อไปได้ แต่ผมแนะนำว่าถ้าคุณมีปัญญาในการไปซื้อเพชร หรือมีเพชรเยอะ ผมแนะนำว่าให้ปลดไปหลายๆช่อง ปลดเท่าที่คุณจะสามารถปลดได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในการสำรวจแต่ละครั้งเนี่ย มันมีโอกาสที่จะออกเป็นตั๋ว ตั๋วสุ่มกาชาด้วยนะครับ สองตั๋ว หนึ่งตั๋วเงี้ย ให้คุณมาได้เรื่อยๆเลยนะครับ ยิ่งคุณมีช่องเยอะ โอกาสที่คุณจะเจอ quest ได้ตั๋วกาชาก็จะมีมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในโต๊ะทำงานนะครับ อันนี้ก็จะมีในส่วนของออฟฟิศนะครับ เรียกว่าเป็นสำนักงานนะครับ คือให้เราเนี่ยสามารถที่จะอัพสร้างห้องสำนักงานเพิ่มได้ด้วยนะครับ เห็นปะ คุณอยากจะสร้างห้องอะไร ให้ผลแบบไหนคุณก็เลือกเอานะครับ จะเป็นการเพิ่มเงิน เพิ่มโอกาสเจอ raid boss เพิ่มโอกาสเจอหลุมมิติ หรือเพิ่มเปอร์เซ็นต์การได้รับของรางวัล อะไรเงี้ยครับ ก็เลือกอัพกันไปนะครับนี่ บางอันมันจะล็อกอยู่ ซึ่งมันจะมีเงื่อนไขคือคุณต้องปลดล็อก เอ่อ ไปสร้าง เอ่อ ห้องก่อนหน้านี้ก่อนนะครับ อะไรเงี้ยนะครับ มันถึงจะปลดให้อัพอันนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อืมสำหรับการแปลในหน้านี้ก็มีเพื่อนๆสมาชิกทำเอาไว้ในกลุ่มนะครับ ก็สามารถจะเข้ากลุ่ม community ไปดูได้เลยนะฮะ ทีนี้เวลาคุณสำรวจไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เวลาคุณมากดรับ complete อย่างเงี้ย บางทีมันจะมีหลุมมิติเกิดขึ้นครับ อย่างเช่นอันนี้ อันนี้คือหลุมมิตินะครับ ต่อมาก็จะเป็น raid boss นะครับ ก็จะโผล่มาแบบนี้นะครับ หลุมมิติเนี่ยทำอะไรได้นะครับ
인 도가 필 요하신 가요?
ข้อดีของหลุมมิติคือที่หลายคนชอบและผมก็ชอบก็คือ
복제는 할부도 가능합니 다.
มัน drop ไอ้เจ้านี่ฮะ ผมจะเรียกว่าอะไรดีวะ ผมเรียกเป็น ผมจะเรียกกันว่าอะไรดีวะ เรียกกันว่าวุ้นแดงเหรอ <laughs> เรียกผมเรียกอะไรผมเรียกไม่ถูกนะผมจะเรียกแดงแดงดีนะฮะ เนี่ยมันจะ drop อันนี้ให้ ถามว่าอันนี้มีประโยชน์ยังไง ประโยชน์ของมันจะอยู่ในหน้านี้เลยครับ หลักๆของมันคือคุณสามารถที่จะเอามาแลกอุปกรณ์สำหรับการอัปเกรดยานหรือว่าเอามา craft ยานได้เห็นปะ เนี่ย เนี่ยเป็นของที่สำหรับการแบบ craft ยานทั้งนั้นเลยนะครับ ยิ่งอันเนี้ยยิ่งเป็นอันนี้เนี่ยยิ่งจำเป็นนะครับสำหรับการ craft ยานระดับ เอส เอส อาร์ ต้องใช้เจ้านี่นะครับ นี่ tier หนึ่งพัน นะครับ ได้แค่ชิ้นเดียวนะฮะ ก็ต้องค่อยๆเก็บสะสมรอมริบกันไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ raid boss นะครับ สำหรับ raid boss เพื่อนๆสามารถที่จะเปิดช่องนี้ได้นะฮะ กดตรงนี้ครับเพื่อที่จะเปิดออนไลน์ พอเปิดออนไลน์แล้วปุ๊บ มันจะขึ้นสัญญาณเหมือนกับเป็น Wi-Fi อย่างนี้นะฮะ ซึ่งเมื่อคุณเปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บ เพื่อนๆของคุณเนี่ยที่อยู่ในรายชื่อของคุณเนี่ย เขาก็จะเห็นบอสเกิดนะครับ บอสในรายชื่อของเขานะครับ เขาก็จะเข้ามาร่วมตีได้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่เปิดเนี่ยคุณก็ตีคนเดียวไปสำหรับ raid boss เนี่ยการ drop ของมันเนี่ยเรียกว่า drop ของดีมากนะครับ คุณก็จะเห็นว่าดูดีมัน drop ดี <laughs> โอ้โห ของ tier สี่นะครับ เนี่ยดีๆทั้งนั้นเนี่ยนะฮะ ถ้า drop นะ แล้วก็ drop ไปเจ้าแม่พิมพ์ แม่พิมพ์กับอาวุธ tier สี่นะฮะ นอกจากนั้นแล้วก็เป็นวัตถุดิบสำหรับการแบบ craft craft อุปกรณ์นั่นเองนะฮะ หน้าการโจมตีก็ให้เราจัดยานหนึ่งลำนะครับ ผมแนะนำว่าให้เป็นยานที่เลือดเยอะหน่อยถึกๆหน่อยนะครับ ก็จะ work นะครับ แล้วก็จัดตีตัวละครทีเห็นปะ โคตร ยัดไปกี่ตัว <laughs> โคตรเยอะนะครับ เนี่ยคุณก็จัดไปเถอะยัดไปเถอะเกมนี้คือต้องทำตัวละครเยอะมากนะครับ ก็ต้องไล่ทำกันไปนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นการ boost คุณก็จะเสียไอ้เจ้าไอ้ผลึกม่วงเนี่ยครับพลังงานม่วงเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่จะ boost ให้มันแบบว่าตีแรงขึ้นเลือดเยอะขึ้น การชาร์จ skill ไวขึ้นของตัวละครแล้วก็แล้วก็การชาร์จค่าคอร์สนะครับก็คือค่าเรียกอ่ะมันไวขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับมาในส่วนตรงนี้นะครับ รูปแว่นขยายรูปโลกตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในหน้าของหลุมมิติของผมนะครับ ของผมเองครับตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นส่วนออนไลน์ เพื่อนๆจะเห็นรายชื่อของบอสของเพื่อนตัวเองนะครับในเกมเนี่ยที่เขาเนี่ยมีบอสเกิดนะครับในตรงนี้เลยนะครับหมั่นเข้ามาตรวจสอบกันบ่อยๆนะครับว่าบอสเกิดหรือเปล่านะครับ เพื่อนจะเอาออกมาให้เราตีด้วยไหมอะไรเงี้ยมาเช็คตรงนี้เลย ส่วนหน้านี้จะเป็น list ของบอสที่เราตีแบบว่าตีไปแล้วนะครับ แล้วก็ตายไม่ตายไม่รู้ครับ ก็มากดรับของรางวัลเอานะครับ นี่ได้อะไรบ้างเนี่ยโอ้โหวัตถุดิบอะไรอีกอ่ะวัตถุดิบอีกแล้วนะครับอ่าได้เป็นได้เป็นแม่พิมพ์ tier สามนะครับห้าอันนะฮะต่อไปอันนี้เลยนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นรอยแยกมิติหรือว่าหลุมมิติอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับซึ่ง
정령님이 절제해주 신 위상 적 행위 야.
ถ้าเป็นเกมอื่นเขาเรียกว่าเป็นหอคอยนั่นแหละ เป็นหอคอยที่เขาไต่เป็นหอคอยร้อยชั้นไต่ไปเรื่อยเพื่อเก็บของรางวัลนะครับ แต่อันนี้เป็นหลุมแบบหลุมมิติผมขอเรียกเป็นหลุมมิติหรือว่ารอยแยกมิตินะครับนี่เราก็ไต่ไปเรื่อยสับเกมนี้ตอนนี้เขามีตันอยู่แค่ชั้นที่สี่สิบนะครับ ก็แต่ชั้นก็มีของรางวัลให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวสุ่มกาชานะครับ แล้วก็พวกวัตถุดิบสำหรับการคราฟยาน ยานรบยานแม่เราเนี่ยเนี่ยทั้งนั้นเลยครับเนี่ยประมาณเนี้ยเป็นต้น โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอจากลากันเพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ชอบนะครับ ก็สามารถที่จะกดติดตามช่องของ StepPLAY เอาไว้ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ แล้วก็อยากจะทำไกด์อันไหน คอมเมนต์เอาไว้ให้หน่อยนะครับ ถ้าเกิดผมทำได้ผมก็จะทำให้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับที่รับชมครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม community ของเกม CounterSide Thailand กลุ่มคนไทยด้วยนะฮะ โอเค ลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปเลย ตอนนี้ผมโจ๊บขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายฮะ
여기 있다 보면 너무 느긋해지는 것 같습니다. 현장에선 긴장이 생명인데요.